ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
แปลกจริงๆของแม่งก็แพงแพงมันจะขายยากขายเย็นอะไรขนาดนั้นนะทีแรกก็โทษเทศกาล ทำไปทำมามาโทษโรงเรียนปิดเทอม ทำไปทำมามาโทษสิ้นเดือนโอ้โหสรุปแล้วแม่งไม่มีวันขายดีเลยมีแต่วันเงียบก็เงียบตลาดไหนก็พูดเหมือนกันหมดไปที่ไหนใครก็พูดอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรไปแล้วประเทศไทยเนี่ย สรุปมันยังไงนะอีตอนโควิดนี่ยิ่งว่าแย่นะมันก็ยังดีกว่านี้นะตอนนี้นะแม่งโคตรแย่เลยเงินเนี่ยแม่งหาโคตรยากแต่เวลาใช้นี่แม่งแป๊บเดียว
โคตรเงียบเลยโคตรเงียบตอนแรกก็โทษฝนโทษฟ้าตอนแรกก็โทษปิดเทอม แล้วก็โทษจนไม่รู้จะโทษยังไงแล้วตอนนี้นะ ตกลงมันเป็นเพราะอะไรวะฮะ <laughs> นะครับ ตอนแรกก็โทษปิดเทอมแล้วก็มาโทษ เปิดเทอมแล้วก็มาโทษวันหวยออกแล้วก็โทษนั้นโทษนี้โทษจนไม่รู้จะโทษยังไงแล้วไอ้ตอนโควิดเนี่ยนะที่ว่าแย่ๆเนี่ยยังดีกว่าเหรอ เนี่ย นี่แหละครับแม่ค้าโอดโอยช่วงนี้โอดโอยกันเต็มไปหมด นะ นี่แม่ค้าตัวจริงเสียงจริงนะ นี่แกขายพวกอาหารทะเล นะครับนี่แกบอกโอ้ยทำไมมันหายากหาเย็นจังเลยว่าเงินเนี่ยนะ ไอตอนหานะหายากยากแต่ตอนใช้เนี่ยโอ้โหใช้ง่ายเหลือเกิน นะของก็แพงเอาแพงเอาแล้วใช้ออกนี่โอ้โหง่ายมากเลยแต่ตอนหาเนี่ยยากยาก นี่นะปิดสวิตช์ไงเอาก็นโยบายเขาว่าปิดสวิตช์3 ปอ ตอนนี้ก็ปิดสวิตช์กันสมใจแล้วนะ <laughs> นะครับตลาดไหนตลาดไหนก็ปิดสวิตช์กันหมดอะตอนเนี้ยนะ ฝนก็ตกมาอีกโอ้โห หนักเลย เศรษฐกิจก็แย่อยู่แล้วฝนก็ยังมาตก นะ นะครับ ขายของก็ลำบากลำบากนี่เห็นไหมไอ้พวกแสดงก็จะบอกว่าเขาซื้อออนไลน์กันหมดแล้ว นะพวกแสดงก็ยังเชียร์อยู่นะบอกเขาซื้อออนไลน์กันหมด นั่นแหละนะครับงั้นตลาดนัดก็ไม่ต้องเปิดหรอกงั้นนะใช่ไหม ตลาดนัดดังๆอ่ะตลาดนัดที่เขามาเปิดใหม่อ่ะตลาดนัดไอ้แดนนรมิตอ่ะ เปิดปิดไปซะ นะเขาซื้อออนไลน์กันหมด ตลาดนัดเซฟวันโกศรีสมาน นะตลาดนัดอะไรต่างๆเนี่ยพากันปิดซะเขาซื้อออนไลน์กันหมดนะครับ พวกแสดงยังไม่รู้สึกรู้สานะแม่ค้าก็จะอดตายกันหมดแล้วตอนนี้ นะครับ โอ้ย นะ อย่าว่าแต่แม่ค้าเลยฮะช่วงนี้แอดมินก็ นะเงียบเหงาเงียบเหงานะครับ ยอดวิวก็ตกเอาตกเอาไม่รู้เป็นไรตั้งแต่อุ้งอิงมาเนี่ยยอดวิวตกตกไม่รู้เป็นไรนะ นะท่านผู้ชม คนก็ไม่มีเงิน ดูเน็ตดู YouTube กันเลยหรือไงก็ไม่เข้าใจ นะจากแต่ก่อนยอดวิวเป็นหมื่นนะลงคลิปอะไรโอ้โหยอดวิวเป็นหมื่นสมัยลุงตู่ นะครับโอ้โห แต่พอมายุคนี้ยอดวิวหลักร้อย งงมากเลยคนดูหายไปไหนหรือ YouTube มันปรับอะไรยังไงวะ นะครับเนี่ยนะแย่กันเหมือนกันนะรายได้ก็หลักร้อยเหมือนกันนะ นะครับใครพอมีอันจะกินนะก็ช่วยกันสนับสนุนช่องแอดมินหน่อยแล้วกันนะครับ แย่เหมือนกันนะครับ โอ้โหอย่าว่าแต่แม่ค้าแย่เลยแอดมินก็แย่ตรงนี้ นะ นี่แหละครับก็เป็นเสียงจากแม่ค้านะฮะ ไม่ค่อยมีข่าวช่องไหนลงหรอกนะครับก็มีแต่ช่องแอดมินนี่แหละเอามาลงนะ โอ้โห สื่อก็เงียบกิ๊บหมดนะ นะเงียบจนจะ ไม่รู้จะเงียบยังไงแล้วเนี่ยนะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ